สวัสดีนะครับวันนี้ผมเสกบินนะฮะ วันนี้จะมา รีวิวนะครับเป็นเครื่องบินนะฮะ ของค่าย Flyter นะครับ ตัวนี้เป็น F16 นะครับ ขนาด2ช่องนะฮะ หรือ2 Channel นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นรีโมท 2.4 กิกนะครับ ใช้ความถี่ 2.4 กิกก็คือเป็นความถี่สูงใช้เป็นระบบจับคู่นะฮะ ตัวรีโมทตัวนี้เป็น2ช่องนะครับ เร่งเบาแล้วก็ซ้ายขวา ความพิเศษที่ไม่เหมือน2ช่องธรรมดาก็คือสามารถที่จะปรับ trim balance มอเตอร์ซ้ายขวาได้นะครับเนี่ย LR นะครับผม ส่วนตัวลำนะครับทำจากโฟม EPP เหนียวนะครับมีความเหนียวทนทานนะฮะ ตกก็ไม่หักนะครับ ถ้าเหยียบหรือกระทืบมันก็อาจจะหักเสียหายได้นะฮะถ้าตกโดยธรรมชาติมันไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ติดตั้งล้อนะครับ สามารถที่จะวิ่งขึ้นได้แล้วก็ล่อนลงกับพื้นได้นะฮะ ใช้มอเตอร์ ขนาด 60 W นะครับ2ตัว แบตเป็นแบตเตอรี่ลิโพขนาด 3.7 โวลต์นะครับ300 มิลลิแอม นะครับ ชาร์จผ่านสายชาร์จ USB นะครับเสียบเข้าตรงนี้นะฮะ หรือชาร์จผ่านรีโมทก็ได้นะครับผม ในส่วนของการเล่นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ซึ่งออกแบบมาเพื่อ เป็นทรงแบบปราดเปรียวนะครับก็คือ ต้องใช้ความเร็ว การบินก็คือต้องทวนลมนะฮะ เวลาเจอลมแรงๆอ่ะอย่าไปเร่งสุดให้เร่งในระดับพอประมาณถ้ายิ่งลมแรงแล้วเรายิ่งเร่งสุดมันก็จะยิ่งหัวยิ่งเชิดมันจะหงายท้องนะครับ ก็ต้องค่อยๆเลี้ยงระดับของคันเร่งไว้นะฮะ เครื่องบิน2ช่อง เวลาเลี้ยวเราอย่าไปเลี้ยวโยกจนสุดนะครับค่อยๆเลี้ยงแตะแตะทีละนิดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการบินกันนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมนะฮะ โอเคนะครับผมลองอีกรอบนะฮะ นะฮะ อีกรอบนะฮะ แบตเตอรี่หมดแล้วนะครับผม <laughs> แบตหมดนะครับไม่ได้ชาร์จแบตมานะครับหลังจากเมื่อสักครู่แบตหมดนะฮะอันนี้ชาร์จแบตมา พอประมาณนะฮะเดี๋ยวทดสอบกันอีกรอบนะครับเพื่อความชัวร์ นะฮะตัวนี้บินดีจริงๆนะครับคือจากการทดสอบนะครับก็เห็นกันอยู่นะฮะในคลิปเมื่อกี้นี้สามารถที่จะ control แล้วก็เอามือรับได้เลย นะครับบินได้นุ่มนวลนะฮะ จะมีการส่ายโยกเยกบ้างนะครับ ตามแรงลมนะฮะเวลาลมปะทะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบนะครับผม ลมแรงนะครับ รู้สึกว่าแบตจะหมดนะครับผม โอเคนะครับผมจบคลิปแค่นี้นะ